ค่ะช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ ตอนนี้ เหมือนประมาณว่าทีมงานออกมาจากศาลแล้วเนาะ นะคะ ทนายกำลังเดินออกมานะคะ นี่นะคะบรรยากาศตอนนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
ถ้ามุมนี้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ครับ
วันนี้สบายสบายค่ะไม่เหนื่อยค่ะ
เพราะว่านั่งทั้งวัน
นั่งทั้งวัน
หรือว่ามีนอนด้วย
มีนอนด้วยค่ะ
ผมว่าแล้วถึงว่าไม่เหนื่อย
เราต้องเติมไงเหมือนแบตเตอรี่อ่ะพอใกล้จะหมดเราก็เสียบเข้าไปใช่
นี่นะครับ
ทีมทนายกำลังเดินออกมานะคะ
โอเคสำหรับไลน์นี้ไว้แค่นี้นะครับ ไลน์นี้ไว้แค่นี้นะครับเราจะถ่ายคลิปนะครับตอนนี้ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่น้องให้เพื่อนมายืนอยู่ทางหน้าทางนี้นะเราจะได้ร่วมกันนะพี่น้อง
เอาพี่รับเบิ้ง
ตอนนี้ ขากล้องเรานิดเดียวขออนุญาตอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวไม่ถึง เยอะมากจ้า
ไหนลุงเราอยู่โอ้โหลุงเราขึ้นหล่อ โอ้ยเยี่ยม
มองเดิมนะครับเนาะ
ค่ะ
ไม่เป็นไร
ทางฝั่งเราเนี่ย
ไม่ได้ดู
เดี๋ยวนี้ขอถาม
ของเราน่าจะ29
29
ประมาณนะ29ก็เพิ่มเติมอีกประมาณราวๆ29หรือ30มันมีเพิ่มเติมอยู่ ขึ้นมาอีกฮะ
ค่ะ
29 30 ปาก
ประมาณ30 ปากเนาะ
ครับได้เพราะว่ามันมีพยาน
เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่
นะ
อย่างวันนี้กังวลไหมคะ
วันนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องนะเป็นการเล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดนะวันนี้สืบพยานโจทย์ผู้เสียหายที่1หรือโจทย์ร่วมที่1นะฮะคือ ของคุณแม่สาวิตรีนะครับยังสืบไม่จบนะครับวันนี้ ยังสืบไม่จบครับ
แปลว่าวันนี้ก็มีแค่คุณแม่
สืบปากเดียวโดยโจทย์โดยการโจทย์เป็นคนถามนะฮะยังสืบพยานโจทย์ไม่หมดปากนี้นะฮะ ก็เลยศาลท่านก็เลื่อนไป นัดหน้า ความจริงคดีนี้นัดไว้วันที่1คือ1 กรกฎาคมพรุ่งนี้แต่ศาลท่านติดคดีอื่นศาลท่านพิจารณาติดคดีอื่นท่านก็ขอเลื่อนไป ก็เลยต้อง ยกคุณแม่สาวิตรีนะฮะ ที่เป็น ผู้เสียหายหรือโจทก์ร่วมที่1ไปสืบพยานต่อในวันที่9 สิงหาคม สืบต่อนะฮะ
แล้วพรุ่งนี้มีการสืบ
ไม่สืบครับพรุ่งนี้ไม่สืบครับเฉพาะคดีนี้ก็ศาลท่านยกเลิกนัดไปครับพรุ่งนี้ครับ ก็ใช้เวลาสืบพอสมควรวันนี้สืบแต่เช้าเช้าเสร็จถึงเที่ยงเที่ยงเสร็จถึงเมื่อกี้สักพักก็ยังไม่จบปากนะฮะยังไม่จบปากแรก นะยังไม่จบปากแรกสืบโจทย์นะยังจบปากแรกสืบโจทย์เสร็จแล้วต้องโจทย์ร่วมต้องถามอีกนะฮะทนายโจทย์ร่วมถามอีกทนายโจทย์ร่วมถามเสร็จแล้วก็จำเลยที่1ถามอีกทนายจำเลยที่2ถามอีกเข้าใจว่าปากนี้น่าจะเป็นวันที่9 สิงหาคมอ่ะจะสืบหมดนะฮะเข้าใจว่าน่าจะสืบหมดได้ แต่วันนี้ไม่จบนะครับ
อย่างวันนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
วันนี้เป็นแม่น้องชมพู่ นางสาวสาวิตรี ก็เป็นการ ให้ปากคำกับศาลโดยการ เล่าเรื่อง
เหตุการณ์
เล่าเรื่องตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุ ยังไม่ระบุชัดว่าเห็นใครเป็นผู้ร้ายในการพาน้องไป จับประเด็นได้ว่า เอาภาพข่าวหลังเกิดเหตุแล้ว จากคำพูดในการให้สัมภาษณ์ในช่องต่างๆมาเป็นข้อพิรุธ ครับ แต่ไม่ได้ตอบยืนยันว่า จำเลยเราทั้งสอง เห็นกระทำนะครับ อันนั้นก็ ฝ่ายโจทก์ก็เล่าเรื่องไปยังไม่จบปาก ก็ต้องเลื่อนไปในนัดหน้าคือวันที่ 9 สิงหาคม พร้อมกับพ่อน้องเขาคือนายอนามัย เพราะฉะนั้น นัดหน้าก็จะเป็นที่ว่า แม่น้องชมพู่เล่าเรื่องต่อแล้วก็เป็นพ่อน้องชมพู่แล้วทนายฝ่ายจำเลยถึงจะซักค้าน คำเบิกความที่เขานำเสนอไป
ค่ะเห็นว่าตอนแรกศาลมีการนัดสืบพยานพรุ่งนี้ต่อก็คือเลื่อนออกไป
วันพรุ่งนี้เนื่องจากว่าเป็นการนัดคดีซ้อนกัน แล้วประกอบว่า เพื่อพยานเราหลายปาก ไม่สะดวกเลยขอเลื่อนไปก่อนนะครับ เลื่อนไปก่อนเป็นวันที่ 9 สิงหาคม หลังจากนั้นก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ประมาณอีก 15 นัด พอพยานฝ่ายโจทก์ครบหมดปากแล้วของพยานจำเลยก็จะนำเสนอศาลเข้าเบิกความต่อศาล ราวๆเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ของเรามีพยานที่อ้าง ประกอบการว่าเราไม่ได้กระทำผิดก็ประมาณสัก 29 ปากครับ รวมๆแล้วคดีนี้คงจะ สืบพยานจบภายในปีนี้ส่วนคำตัดสินอยู่ที่ท่านจะพิจารณาว่า อยู่ช่วงเดือนไหนอย่างไรนะครับ ทีนี้หลักการต่อสู้ของเราก็ยังเหมือนเดิม คือคำถามคือว่า ใครได้ประโยชน์ จากการเสียชีวิตของน้อง แล้วก็ มีสาเหตุอื่นไหมที่น้องจะ เดินหนีหรือลุกหนีออกไปได้เราก็ยังคงเดิมว่า น้องก็ยังมีโอกาสที่จะเดินตามสุนัขที่ชื่อปลาส้มไป นะครับ แล้วก็บังเอิญว่าอาจจะสุนัขปลาส้มทิ้งน้องไว้กลางทาง ระหว่างนั้นน้องก็ ยังเด็กอยู่ ก็ผจญไปเรื่อยๆจนน้องเสียชีวิตเองเพราะไม่มีอาหาร
ค่ะ ค่ะขอสอบถามนิดนึงค่ะในส่วนประเด็นที่ทางทนายฝ่ายจำเลยอะค่ะบอกว่าปลาส้มน่าจะมีส่วนในการนำน้องขึ้นไปบนภูเขาอันเนี้ยเราน่าจะมีพอเปิดเผยได้ไหมคะว่าพยานที่อ้างอิงอะเป็นพยานบุคคลหรือว่าเป็นหลักฐานแบบไหน
ก็เราคง แสดงข้อเท็จจริงให้ศาลเห็นว่า พฤติกรรมน้องชมพู่เนี่ยสนิทคุ้นเคยและเล่นกับปลาส้มอยู่เป็นประจำ และเป็นไปได้ว่าวันเกิดเหตุน้องก็วิ่งตาม ในส่วนของพฤติกรรมสุนัข เราคงใช้ ทางจิตวิทยานักจิตพฤติกรรมศาสตร์ของสุนัขมาประกอบคำความเป็นไปได้ แล้วก็พฤติกรรมที่สุนัขจะทิ้งน้องก็ให้นักจิตพฤติกรรมของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาให้ข้อเท็จจริงกับศาล ครับ ก็โดยรวมแล้ววันนี้ ก็คุณแม่เองก็ไม่ได้เห็นว่าใครพาน้องไป แล้วก็ ไม่ได้ ยืนยันชัดเจนมีแต่ว่าประมาณว่า ขณะเดียวกันเวลาก็ใช้คำว่าประมาณว่านะครับ เราก็ยังเชื่อมั่นว่า จำเลยของเรายังไม่ได้ประโยชน์หรือไม่มีความอาฆาตมาตร้าย อย่างไรถึงจะได้ประโยชน์จากการฆาตกรรมน้องนะครับ เราเข้าใจความสูญเสียของแม่เราเข้าใจความสูญเสียของเครือญาติ แต่เราก็จำเป็นจะต้องเอา ข้อเท็จจริงให้กระจ่างข้อเท็จจริงให้ละเอียดขึ้น ครับคำถามอย่างที่ผมคำถามว่า น้องชมพู่ เสียชีวิตไป จำเลยผมจะได้ประโยชน์อะไร ในทางตรงกันข้าม เขาเป็นป้าเป็น ครอบครัวคนโตแล้วก็ ดูแลน้องเคยพาไป เที่ยวไปทานขนมบ้างป้าแตนอย่างเงี้ยครับเราก็เชื่อว่าคงไม่มีจิตใจถึงจะทำร้ายกันถึงขนาดนั้น หรือมีความอาฆาตหรือความแค้นส่วนตัวใดๆ แล้วยังหาคำตอบไม่ได้ว่าจะได้ประโยชน์อะไรจากการเสียชีวิตของน้องนะครับ
ค่ะค่ะพ่อบอกได้ไหมคะว่า 29 ปากเนี่ยค่ะก็คือเราจะมีพยานแบบเป็นประเภทไหนบ้างเพราะว่าอย่างฝ่ายโจทก์ก็จะมีทั้งหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นชาวบ้านแล้วก็เป็นคนอื่นๆนะคะ
ครับ อันหนึ่งที่เรา เห็นก็คือว่าการพบศพของน้องนะก็เป็นลักษณะของน้อง พิสูจน์แล้วว่าน้องไม่ถูกฆาตกรรม น้องไม่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็ตามที่ดูในปรากฏ รายงานชันสูตรพลิกศพ ก็ไม่พบ DNA ของจำเลยผมในตัวน้อง เป็นนิติวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ซึ่งก็คงจะต้องเป็นความเห็นของพยานผู้เชี่ยวชาญด้านนี้
แปลว่าในส่วนของหลักฐานที่ทางฝ่ายตรงข้ามจะโต้แย้งในเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์เราก็ไม่ได้กังวลในส่วนนี้
ครับเราไม่กังวลเพราะว่าไม่พบ DNA ของจำเลยผมใน ตัวศพ ครับ
สวัสดีครับมีใครสอบถามอะไรไหมครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบไว้แค่นี้ ติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ บรรยากาศในการแถลงข่าวของทีมทนายธรรมรังสีของเรานะคะ ก็ได้จบลงแล้ว ฝาก FC ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ